นี่ ราชันอัศวินกลายเป็นผีดูดเลือดงั้นเหรอ ฮ่า ฮ่าฮ่า นึกว่าจะสูงส่งสักเท่าไหร่ที่แท้ก็ไม่ต่างอะไรจากฉันนี่นะ เฮ้อ ได้กลายเป็นเผ่าปีศาจที่ตัวเองรังเกียจที่สุด มันรู้สึกเป็นยังไงบ้างล่ะคุณอัศวิน ถ้าประชาชนรู้เรื่องนี้เข้าแล้วก็จะรู้สึกยังไงกัน ฮ่าฮ่า หุบปาก แหมแหมพอโดนกระชากหน้ากากก็โกรธทันทีเลยงั้นเหรอ การต่อสู้ระยะประชิดไม่เหมาะกับแวมไพร์นะครับ หรือว่าคุณหนูเรือนรองจะดูถูกผมงั้นเหรอ จัดการกากแดนอย่างนายนะ เราน่ะไม่จำเป็นที่จะต้องให้มันวุ่นวายหรอก เฮ้ นี่นี่มัน เวทมายาได้อาคมงั้นเหรอ ตั้งแต่เมื่อไหร่ โห มันเรียกว่าตาข่ายอินทรีใช้กับไอตัวที่มันบินได้อย่างแกโดยเฉพาะยังไงล่ะ ปีกเล็กๆน้อยๆคู่นั้น ตอนนี้ยังขยับได้อยู่หรือเปล่า ฮ่าฮ่า คิดว่าของแค่นี้จะกักขังเราได้งั้นเหรอ โอ้ แกคิดว่าฉันจะเอาตัวเองมาอยู่ในสถานการณ์ที่ไร้การป้องกันแบบนี้งั้นเหรอ ลองดูที่พื้นสิ ระดับภัยพิบัติใหญ่ ฮะ เขต เขตมนตางั้นเหรอ สมกับที่ฉันอุตส่าห์ใช้เวลาเตรียมมันตั้งนาน หลังจากนี้ก็หลับไปตลอดกาลซะเถอะ ต้องรีบออกไปจากขอบเขตมนตานี่ก่อน โถ่เอ้ย ไม่มีแรงเลย เป็นไปไม่ได้ นี่เราจะมาแพ้ไอเด็กเวรนี่นะ เฮ้อ หลับไปเถอะ ฉันก็แค่อยากจะรู้พอดีว่าเลือดของแวมไพร์มันจะรสชาติเป็นยังไง น่าสนใจจริงๆด้วยนักเรียนจีไป ฮะ อะไรกัน เฮ้ ม- มนตาสลายไปแล้ว ฮะ ไม่ ไม่มีทาง ไม่มีทาง การจะทำลายเขตมนตาต้องใช้เวทมนต์ที่สูงเลยนะ เฮ้อ นั่นก็หมายความว่าแถวนี้ เอ้ย ฉันไม่อยากจะเปลืองพลังบริสุทธิ์กับไอ้ปีศาจสองตัวนี่สักเท่าไหร่หรอก หนีไปแล้วงั้นเหรอ เฮ้ ก็แค่หนีไปซะแล้ว ยากที่จะเห็นนะ มนุษย์ที่ทำลายขีดจำกัดของร่างกายตัวเอง ให้ฉันศึกษาเพิ่มเติมสักหน่อยก็ไม่ได้ ฮ่าฮ่าเวลาเห็นเด็กๆสู้กันจริงจังก็สนุกดีนะ ทีนี้ก็ อีอี้ทางนี้เป็นยังไงบ้าง ฉันเปลี่ยนใจแล้วละ พวกเราไปทำให้ไอชนชั้นสูงพวกนั้นหุบปากกันดีกว่า ไม่ไม่ไม่มีทางปล่อยให้นักเรียนจีไปนี่โดนไล่ออกเด็ดขาด ขอขอขอบคุณที่ช่วยพวกเราค่ะ ช่างมันเถอะทางออกอยู่ทางนู้นรีบไปซะ ค่ะข้าขอบคุณที่ช่วยชีวิต ขณะนี้เมืองกำลังวุ่นวายขั้นสุดยอด อย่าดำเนินการโดยพละการคอยรับคำสั่งจากเบื้องบน จี้ไปใส่หัวกลับมาเดี๋ยวนี้ ทางนั้นไม่ใช่เรื่องที่นายคนเดียวจะจัดการได้นะ จี้ไปใส่หัวกลับมาเดี๋ยวนี้เลยนะ นายคนเดียวไม่สามารถจัดการได้หรอก ไม่มนุษย์ก็ทำได้ ทำได้ดีมากกว่าที่เธอคิดซะอีก ขณะเดียวกันอีกฟากหนึ่งของเมือง ราโม หัวหน้ากลุ่มอัศวินเหยี่ยวนักล่า รักษาแนวป้องกันซะ อย่าให้มันได้โอกาส จำนวนขนาดนี้ไม่น่าผู้บัญชาการจีจึงได้สั่งการด้วยตัวเอง ยิ่งไปกว่านั้นอัศวินศักดิ์สิทธิ์ของเมืองหายไปไหนกันหมด ทำไมถึงติดต่อไม่ได้ หัวหน้าระวังข้างหลัง โถเว้ย กลางวันแสกๆ กลับมีสิ่งสกปรกมาเดินแถวนี้ยั่วเยี้ยเต็มไปหมด นายเป็นคนติดต่อไปสินะ ที่นี่มันเกิดเรื่องอะไรกัน อ่ะอ่ะอ่ะขอโทษด้วยครับ ท่านคือ ใต้เท้าอัศวินอมตะ หัวหน้าสมาคมวิหารศักดิ์สิทธิ์คนปัจจุบัน เฮ้อเฮ้อยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยมมาก ถ้าดูดพลังงานพวกนี้เข้าไปหมด พลังงานของฉันก็จะเพิ่มขึ้นอีก พอถึงตอนนั้น แม้แต่วิหารศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่มีทางที่จะสู้ฉันได้ ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วสินะ แขกที่ไม่ได้รับเชิญก็น่าจะมาถึงแล้ว สวัสดีคุณราชันอัศวิน ถ้ายอมเปลี่ยนใจมาเข้าร่วมกับผมตอนนี้ผมจะแบ่งพลังงานให้กับคุณส่วนหนึ่งนะครับ หยุดซะเถอะพลังงานพวกนี้มันไม่ใช่ของนาย ไม่ใช่ของฉันงั้นเหรอ คุณหนูเลือนรอง คุณพูดอะไรเนี่ย ปีศาจอย่างแกไม่มีทางรู้หรอกว่าเหล่ามนุษย์ต้องเผชิญอะไรบ้าง และสูญเสียไปมากเท่าไหร่ มนุษย์ที่ไร้ความสามารถไม่รู้ด้วยซ้ำว่าศัตรูของตัวเองคืออะไร ในเมื่อพวกเขาฝากอนาคตของตัวเองไว้กับมือคนอื่นแล้วมันผิดอะไรที่ฉันนั้นจะเอาพลังมา พูดไปก็เท่านั้น ในเมื่อแกยืนยันแบบนั้น ฉันก็จะเป็นคนหยุด เอองั้นก็อย่าหาว่าผมไม่เกรงใจ ฮ่าฮ่า นี่ยังคิดอีกงั้นเหรอว่าตัวเองจะสู้กับพลังที่ดูดซับมาคนทั้งเมืองได้นะ ก็อีแค่ผีดูดเลือดจะมาหยุดฉันงั้นเหรอ ชิ ไอเด็กเวรนี่ โถ่เอ้ย ฮ่าฮ่า น่าเสียดายอีกนิดเดียวก็เกือบจะทำให้ฉันบาดเจ็บได้แล้ว อะ ฮ่าฮ่า รู้สึกได้หรือยังว่าความแตกต่างระหว่างแกกับฉันนะ ดูสภาพอนาถาของแกในตอนนี้สิ ฮ่าฮ่าฮ่า โอ้ นี่ยังลุกขึ้นอีกงั้นเหรอ ฮะ นี่นี่มันเรื่องอะไรกัน ของแบบนี้มัน ขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือนะครับท่าน นี่นี่มัน ฮะ ท่านอัศวินอมตะดูตรงนั้นสิครับ อ๋อ นี่นี่มันอะไรกัน น็อตก็อตเทพที่ไม่รู้จักชื่อพระองค์หนึ่ง ถึงพลังจะมีแค่หนึ่งส่วนร้อยของเราก็ตามเถอะ แต่ก็ไปลงนรกซะเถอะหลานอี้ แย่แล้วรู้สึกเหมือนว่าไม่สามารถควบคุมการโจมตีครั้งสุดท้ายได้อย่างสมบูรณ์เลย แต่ดูจากสภาพแล้วก็น่าจะล้มเขาได้แล้วละมั้ง <coughs> ใช้พลังไปหมดแล้วเหรอ ต่อให้เป็นแค่วิชาเรียกภาพเสมือนจริงก็ตาม <coughs> ปล่อยของที่น่ากลัวออกมาแบบนี้ ผมนี่เกือบจะโดนแกล้งจริงๆซะแล้ว แต่ว่าตอนนี้แกเองก็ไม่มีพลังที่จะต่อสู้แล้วสินะ ฮ่าฮ่าฮ่า แย่แย่แล้ว ป-ปล่อยฉันนะ อึ เฮ้อฮ่าฮ่า ความรู้สึกที่โดนผู้บังคับบัญชาล้มมันเป็นยังไงบ้างงั้นเหรอ ไอ้ผีดูดเลือด ปล่อย ปล่อยฉันนะ ไอ้คนไร้มารยาท หรือ หรือว่า ถ้าดูดพลังไอ้ปีศาจชนชั้นสูงเข้าไปจนหมด ความแข็งแกร่งของฉันจะเพิ่มขนาดไหนกันนะ ฮ่าฮ่า แกได้กลายเป็นอาหารของฉันแล้วล่ะ ฮ่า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  อ้า ฮ่าฮ่ายอดเยี่ยมยอดเยี่ยมมากดูสิมายาที่หลั่งไหลมาไม่หยุด ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างล่ะราชันอัศวินที่โดนดึงพลังมายาออกไป ดูจากสภาพแล้วน่าจะหมดหนทางแล้วสินะ ขโมยพลังของคนอื่นมามันจะอยู่ได้นานสักแค่ไหนกันเชียว จะตายอยู่แล้วยังปากดีอีกนะ ตอนแรกว่าจะให้ตายแบบสงบสงบ แต่ขอดูหน่อยสิว่าแกจะมีมายาเหลืออีกสักเท่าไหร่ อ้า ดูดให้หมดไปจนถึงพลังชีวิตก็น่าจะดี โหแกแน่ใจเหรอว่าตัวเองจะรับพลังมหาศาลขนาดนั้นได้นะ ไอ้แมลงหวี แกทำให้ฉันไม่สบอารมณ์ จงสลายไปซะ เจ้าหนู ในระหว่างที่กำลังบรรลุ นายจำเป็นที่ต้องเข้าสู่สภาพนั้นถึงจะมีโอกาสที่จะพลิกวิกฤตได้
Yeah.
คงต้อง ทำแล้วสินะ
My hands steady, I feel ready, but my legs heavy, I don't get it. How come I haven't hit it already? Still working, I'm still learning, I'm still searching, finally earning something,
ฮะ อะไรกัน ไม่จริง
something called a profit. If
เป็นเป็นไปได้ยังไงกัน ทำไมถึงได้
I'll be popping off and hit your
ในช่วงเวลาที่เกี่ยวกับความเป็นความตาย แกจะดึงพลังดวงตาคู่ที่สองได้ พอแค่นี้เถอะหลานอี้ นายสูญเสียตัวเองไปแล้ว หุบปาก ไม่ต้องมาสอนว่าฉันควรจะต้องทำอะไร
Moving on to my prime, just quit my nine to five. I'm rocking,
ไม่ไม่จริง
cause it's shocking,
แกแก แกไม่มีทางใช้พลังเผาเลือดได้ แกหลบเปลวเพลิงพวกนั้นได้ยังไงกัน เฮ้ย อย่ามาล้อกันเล่นนะ ตายไปซะ ชิ ฉัน ฉันก้าวข้ามขีดจำกัดมาแล้วความพยายามของฉันมานานหลายปี จะยอมให้แกทำลายง่ายๆไม่ได้เด็ดขาด
I swear to God,
หลุมผีดาวเคราะห์
hey, I ain't never giving up. Yeah, I never give up. I got this, man, I got it. I will not quit, I'm on it. Never off it. Got the block lit, I'm toxic. Spitting logic, make 'em nauseous. Honest, can I stop this? Never cautious, drop it. I'm the hottest. Knock, knock, bitch, watch it. I'm the fucking king of rock, bitch. Profit, spitting hot shit. Off topic, chronic. I think I'm motherfucking lost.